แล้วมันพอบอกดาวเทียมเราก็ตื่นเต้นเราบอกว่าฝรั่งทำดาวเทียมได้เราก็ยกมือสาธุพอบอกคนไทยมีดาวเทียมโอ้โหยิ่งสาธุใหญ่เลยเพราะเราเห็นเทคโนโลยีนั้นเหมือนไสยศาสตร์ เราไม่ต้องรู้มันว่ามันเป็นยังไงรายละเอียดเรารับมันก่อน มันก็เลยเป็นช่องว่างที่ทำให้คนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาก็หลบเลี่ยงหนีไปได้ตลอด แต่ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจนะว่า ตอนที่คุณทักษิณได้สัมปทาน ในสัญญาสัมปทานกับรัฐในสมัยรสช.นั่นนะครับ สัญญานั้นเนี่ยมันระบุชัดเจนว่าดาวเทียมที่เอกชนก็คือบริษัทชินแซทเทลไลท์ยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า จะต้องยกดาวเทียมที่ตัวเองเสียเงินนั้นให้กับรัฐเสียก่อน แล้วจึงเอาดาวเทียมของตัวเองเนี่ยเอามาบริหารเอามาหาเงินได้ ภายใต้ระยะเวลาหนึ่ง
ข้อตกลงสัญญามันเป็นอย่างนั้น
ตกลงดาวเทียม พอยิงขึ้นท้องฟ้าเสร็จต้องยกให้กับรัฐรัฐเป็นเจ้าของ
ก็คือของประชาชนของชาวบ้านทุกคนเนี่ยเป็นสมบัติร่วมกัน
ถูกต้องครับ และคุณเห็นไหมครับว่า มีเขียนไว้ชัดเจนอีกด้วยว่าจะต้องมีดาวเทียมสำรอง เผื่อว่าถ้าดาวเทียมดวงที่ยิงอยู่เป็นดวงจริงเนี่ยมันมีเหตุขัดข้อง เราใช้งานในประเทศไม่ได้ประเทศจะเสียหายด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจด้านสังคม การดูโทรทัศน์การสื่อสารมันจะเสียหายไปหมดจึงต้องมีดาวเทียมสำรอง
แล้วดาวเทียมสำรองก็เป็นสมบัติของรัฐเหมือนกัน
ถูกต้องครับแต่ว่าคุณทักษิณและบริษัทชินแซทเทลไลท์นั้นฉลาดมากๆเข้ม ก็คือไปยิงดาวเทียมอีกประเภทหนึ่งเอาไว้หากินระหว่างประเทศไม่ใช่ใช้สำหรับในประเทศแต่ว่าไปอ้างว่าเป็นดาวเทียมสำรองก็แล้วกันนะ แล้วคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาก็เห็นดีเห็นงามไปกับเขาด้วยประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องตามดูกันว่าเป็นการจงใจทำให้รัฐเสียหายทำให้ประเทศชาติเสียหายและเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณด้วยตัวคุณวันนอเองมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปด้วย
พูดง่ายว่าเหมือนกับทำให้คุณทักษิณได้สัมปทานดาวเทียมใหม่โดยไม่ต้องประมูล
ถูกต้องครับ
IP Star เนี่ย
ดาวเทียมใหม่ทำโดยไม่ต้องประมูลดาวเทียมสำรองแทนที่จะมีก็ไม่มี
หายไปเลย
ก็หายไปอีกเพราะมันเป็นดาวเทียมคนละประเภทกันมันเข้าลักษณะเดียวกันไม่ได้
ครับอันนี้ชัดเจนจ้ะ
คราวนี้คุณรู้ไหมว่ารายงานพิเศษของคุณเนี่ยยังขาดอะไรบางอย่าง ตอนที่เขายิงดาวเทียม IP Star ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทุกกิจการพอทำงานมันจะต้องมีภาษีใช่ไหม
ครับ
จะต้องเสียภาษีรายได้เสียภาษีเครื่องจักรวัตถุดิบมันก็ต้องมีระบบระเบียบของมันว่าคนทำกิจการในประเทศไทยก็ต้องเสียภาษี
คนค้าขายทุกรายเสียภาษีทั้งนั้นอ่ะ
อย่างภาษีเงินได้ก็จะต้องเสีย 30% ของกำไรถูกไหมครับ
ครับ
ปรากฏว่า เขาก็ไปขอยกเว้นภาษีทั้งหมดเลย กับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่มีคุณทักษิณเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็ไปขอด้วยว่าไอ้ดาวเทียม IP Star เนี่ยบอกว่ามันอยู่ในเขตธุรกันดารเป็นการลงทุนในเขตธุรกันดารซึ่งปกติเขาหมายความว่าเขตหนึ่งคือเขตแถวแถวกรุงเทพเขตสองคือเขตชานเมืองออกไปรอบๆกรุงเทพเขตธุรกันดารก็คือเขตในอีสานบ้านคุณหรือที่อื่น
อ๋อจะได้ไปพัฒนาชนบท
เพื่อที่จะส่งเสริมให้มีเงินลงทุนในชนบทจะได้มีการจ้างงานในชนบท แล้วก็จะทำให้ชนบทนั้นกระตุ้นให้ชนบทดีขึ้นพัฒนาขึ้นมีการจ้างงานมีการจับจ่ายใช้สอยในชนบท แต่เขาอ้างว่าไอ้ดาวเทียมที่ไปอยู่บนฟ้าเนี่ยอยู่ในเขต3 เป็นการลงทุนในเขต3ได้รับสิทธิพิเศษ8ปี
จะได้ลดภาษี ฮะ
รวมกันแล้วเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิพิเศษประมาณ 20,000 กว่าล้าน
ยกเว้นภาษี
ยกเว้นภาษีทุกประเภทรวมกัน8ปี 20,000 กว่าล้าน
ฮะ
ตกลงไอ้ 20,000 กว่าล้านเนี่ย
คนที่นั่งหัวโต๊ะคนที่เป็นประธานในการอนุมัติก็คือคุณทักษิณเอง
ถูกต้อง และคุณทักษิณก็ได้ประโยชน์เพราะบริษัทชินแซทเทลไลท์เป็นของคุณทักษิณ
ครับ
แต่กฎเกณฑ์มันมีอยู่ว่าสิทธิประโยชน์ที่ให้จะเกินเงินลงทุนไม่ได้ เงินลงทุนนั้นมัน
16,000
16,459 ล้าน
ครับ
ตกลงก็เลยได้ยกเว้นภาษีเท่ากับเงินลงทุนไปทั้งหมดพูดง่ายๆว่า save ภาษีเท่ากับเงินที่ตัวเองจ่ายไปในการลงทุนเหมือนได้ดาวเทียมฟรีบางคนบอกอย่างนี้เป็นต้น ตกลงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเหมาะสม
ครับ
เพราะอะไรครับ เพราะดาวเทียมดวงนี้จะให้ BOI หรือไม่จะให้ส่งเสริมการลงทุนหรือไม่มันก็ยิงขึ้นท้องฟ้าแล้ว
ฮะ
ปกติการส่งเสริมการลงทุนเพื่อดึงดูดให้คนมาลงทุนและลงทุนในเขตธุรกันดาร
อ๋อส่วนใหญ่จะใช้วิธีเป็นวิธีตอนที่เขายังไม่ตัดสินใจลงทุนยังไม่ได้ลงทุนก็เพื่อดึงดูดให้ตัดสินใจเร็วขึ้น
ถูกต้องครับบอกว่าเรายกเว้นภาษีให้นะมาประเทศไทยมาประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้น แต่นี่ดาวเทียมมันก็ยิงขึ้นไปเรียบร้อย แล้วก็ไปอ้างด้วยว่าจะเป็นดาวเทียมสำรองตกลงมันเมื่อยิงขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะให้ BOI จะให้สิทธิพิเศษในการยกเว้นภาษีหรือไม่เขาก็ทำแล้ว ตกลงคุณทำไปทำไม
มันต่างอะไรกับยกเงินของรัฐไปให้เอกชนอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ชัดเจน ประการที่สองการส่งเสริมการลงทุนก็เพื่อที่จะให้ไปลงทุนในเขตพื้นที่นั้นจะได้ช่วยสร้างงานกระตุ้นให้คนอื่นเนี่ยเขามีงานทำและเงินทองก็ไหลหมุนเวียนในที่นั้นแต่อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเลย กลายเป็นว่าดาวเทียมที่ไปทำมาค้าขายกันระหว่างประเทศ ถามว่าชาวบ้านได้อะไรบ้างไหมไม่ได้อะไรเลยแต่ก็ได้ส่งเสริมการลงทุนยกเว้นภาษีคุณเห็นไหม เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ในรายงานพิเศษคุณยังไม่ครอบคลุมประเด็นนี้ผมก็เติมก็แล้วกัน
ฮะฮะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของการของเกี่ยวกับ IP Star ว่าเข้าไปหากินแล้วมันได้ประโยชน์จากหลวงยังไงบ้าง ทีนี้ไอ้เรื่องดาวเทียมสำรองที่กฎหมายที่ตอนสัญญาบังคับว่าเอกชนเนี่ยต้องมีนะเผื่อไทยคม1เสียหลวงเนี่ยจะได้ใช้ไทยคม2ได้ เผื่อไทยคม3เสียจะได้ใช้ไทยคม4ได้แล้วทุกดวงเนี่ยมันต้องเป็นของหลวงหมดนะฮะปรากฏว่าไทยคม4มันไม่มีแล้วนี่เขาดันไพร่ไปทำ IP Star แทน ไทยคม4มันยังไม่มีจนเท่าทุกวันนี้มันยังไม่มี ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นต่อมา
ต่อมาก็คือว่าดาวเทียมไทยคม3มันดันเสียจริงๆอะสิ มันเกิดอุบัติเหตุมันเสียไป แต่ว่าก็เบาใจ เนื่องจากว่าเสียแล้วเนี่ยเราก็มีการประกันเหมือนรถยนต์นะ มีอุบัติเหตุคุณไปประกันรถยนต์ก็จะมีบริษัทรับประกันจ่ายสินไหมทดแทนใช่ไหมครับ ดาวเทียมเขาก็มีการประกัน และดาวเทียมนี้เป็นดาวเทียมของหลวงเมื่อมีการประกัน บริษัทประกันก็ชดใช้สินไหมทดแทนมาเท่ากับ33ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาถ้าคุณอยากจะรู้ว่า33ล้านเหรียญเนี่ยมันเท่ากับ เงินไทยเท่าไหร่ก็ลองคูณดูนะครับมันก็ออกมาเท่ากับประมาณ 1,320 ล้านบาท บริษัทเอกชนที่รับ ประกันความเสียหายต้องจ่ายให้กับรัฐบาลไทย
อันนี้สิ่งที่เงินที่รัฐควรได้สิ
อ้าวก็ดาวเทียมเป็นของรัฐนี่เพราะว่าคุณทักษิณสัญญามันมีว่าสร้างเสร็จแล้วต้องให้กับรัฐและจะเอาของตัวเองมาใช้และตัวเองต้องมีดาวเทียมสำรอง แต่เมื่อสำรองไม่มีแล้วก็เขาจ่ายสินไหมทดแทนให้ก็ต้องให้กับรัฐใช่ไหมครับ แต่บังเอิญคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลในเรื่องนี้ตอนนั้น เขาจะต้องไปเช่าดาวเทียมต่างชาติเอามาใช้งานทดแทนสำรองเนื่องจากว่าไอ้ตัวจริงมันเสีย
โอ้ก็เพราะว่าสำรองไม่มี แล้วสำรองเขาไม่มีด้วย
สำรองก็ไม่มีตกลงก็ไม่ต้องไปเช่าตกลงเงินที่จะเอาไปเช่าอีกประมาณ6,700,000 เหรียญ 6.7 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือเท่ากับถ้าคิดเป็นเงินไทยจะเท่ากับ268ล้านบาทโดยประมาณ
อันนี้อาจารย์แปลงให้เห็นกันจริง
ก็เนี่ยก็เห็นอยู่เนี่ย268ล้านบาท
อันนี้บริษัทเอกชนต้องรับผิดชอบสิเพราะว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องทำดาวเทียมสำรองเนี่ยแต่มันไม่มี
ก็ใช่อะสิก็ทำดาวเทียมสำรองแต่ดาวเทียมสำรองไม่มีก็ต้องไปเช่าเขาถูกไหม
ครับ
เงินนี้บริษัท ชินแซทเทลไลท์ก็จะต้องไปเสียเงินไปเช่ามาให้เพราะตัวเองไม่ได้ทำดาวเทียมสำรอง
ครับ
แต่เขาบอกว่าเมื่อมันขาดไปเอาเงินสินไหมทดแทนที่รัฐได้เอาไปจ่ายก็แล้วกัน
มันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เค็มไง คุณรู้จักเค็มไหม ธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจ
มันเอาอย่างนี้เลย
อ้าวนักธุรกิจเขาจึงอยากเข้ามามีอำนาจทางการเมืองไงคุณสันติสุขเพราะว่าอะไรที่มันพอตีความที่จะเบี้ยวที่จะไปหาประโยชน์กันได้เขาก็ทำ
คุณวันนอร์ก็เป็นลูกน้องในพรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณ
ครับ
คุณสุรพงษ์ก็ลูกน้องในพรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณ
ถูกต้อง
อ๋อมันเหมือนที่เขียนไว้ในหนังสือรู้ทันทักษิณเล่มแรก ตั้งแต่ปี 2547 ที่บอกว่าเป็นการคอร์รัปชันนโยบาย
และก็ทำอย่างนี้เนี่ยศาลท่านก็เลยเห็นว่ามันเป็นกระบวนการที่เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทชิน แล้วพอบริษัทชินได้ประโยชน์หุ้นของบริษัทชินก็ได้ประโยชน์ด้วย
ครับ
และพอขายหุ้นคนที่เป็นเจ้าของหุ้นหรือเจ้าของบริษัทก็ได้ประโยชน์ด้วย
ครับอ๋อไม่น่าละคนถึงอยากจะเข้ามาเล่นการเมืองมีอำนาจแล้วมันดีอย่างนี้นี่
อ้าว คนที่ไม่ได้หวังจะทำเพื่อประเทศชาติ